เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนิดนึงครับก็อันนี้ก็ห่อนะครับเป็นเขาเรียกว่าเม็ดโฟมหุ้มมาในการกระแทกจริงมีกล่องใส่มาอีกชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนิดนึงนะครับว่าหน้าตาข้างในเป็นอย่างไรนะครับผมนะถ้าดูธีมเนี่ยนะถ้าดูธีมสีนะก็เป็นสีเขียวนะเป็น green เป็นแบบเขาเรียกว่าพลังงานสะอาดอะไรประมาณนี้นะครับนะ แกะดูครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่ากล่องด้านนอกนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องอีกข้างหนึ่ง ตรงนี้ครับสำคัญเลย นี่นะครับผมก็จะมีในเรื่องของตัวระบบนะครับนะที่ ดำเนินการก็เป็นระบบนะ12 โวลต์ได้นะครับ24 โวลต์ได้48 โวลต์ได้นะครับเป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะในเรื่องของเขาเรียกว่ารับแรงดันนะครับผมนะในส่วนของการชาร์จนะครับตัวนี้ก็มีตั้งแต่ 30 แอมป์40 แอมป์นะครับ50 แอมป์แล้วก็ 60 แอมป์ซึ่งตัวนี้ก็เอามาเต็ม limit เลยฮะ60 แอมป์นะถ้าเราดูเนี่ยนะครับในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่ง 1 แผงเนี่ยนะครับก็ limit นะครับจุอยู่ที่ประมาณนะฮะ9-10 แอมป์นะครับรองรับนะครับก็ได้ประมาณ 5-6 แผงนะฮะสบายๆเลยในเรื่องของตัวใช้ control charger ตัวนี้ได้นะครับมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ3กิโลกว่านะครับอันนี้ก็เป็นขนาดนะความกว้างความยาวความสูงนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกรดหนึ่งพรีเมียมนะสำหรับในส่วนของตัว charger ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนิดนึงฮะ นี่นะครับผมนะ แกะมาปุ๊บนะฮะก็จะมาเจอในส่วนของอะไรครับตัวคู่มือนะครับผมนะนี่นะครับก็โอ้คู่มือนี้มาเป็นปึกเลย นะครับมีในเรื่องของการบรรยายนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีรายละเอียดนะครับเยอะแยะเลยนะอันนี้ก็สามารถอ่านดูได้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะคู่มือนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันโดยรูปแบบอย่างที่แจ้งไปครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมนะก็จะมาสู่ตัว charger ตัวนี้ใช่ไหมครับมาทำการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับหรือจะมีการไปจ่ายโหลดนะตัวนี้ได้นะครับผมนะนี่คือเป็นลักษณะของการทำงานของตัว charger ก็เอามาช่วยนะครับในเรื่องของตัวชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ อันนี้คือคู่มือนะสวยงามนะครับ ต่อมามีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือตัวอะไร เดี๋ยวแกะดูนิดนึงนะ นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นสายนะครับที่เขาเรียกว่า เราไปติดกับตัว charger ตัวนี้นะครับเพื่อจะเอาไปนะครับเขาเรียกว่าเช็คเรื่องของตัวอุณหภูมินะของตัวแบตของเราเพื่อจะให้การทำงานนะครับว่าเฮ้ยเรื่องของอุณหภูมิการชาร์จนะส่งผลในเรื่องของตัวการชาร์จเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะ โอเคนะครับแล้วก็จะมีตัวนะตัว QC นะครับหรือเขาเรียกว่าตรวจสอบคุณภาพนะ โอเค มานะครับดูต่อ นี่คือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเครื่องของเขาก็เป็นสีเขียวอ่อนนะสวยงามนะครับตัวรุ่นนี้ <coughs> ก็แพ็คใส่มาอย่างดีนะครับนะกันกระแทกกันโฟมนะครับ นะครับ นะครับนี่นะฮะน้ำหนักพอได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอา วางตัวนี้หน่อยเนาะ โอเค นี่คือเป็นตัวเครื่องของเขานะครับ โอเค นะครับมาเดี๋ยวดูลักษณะนิดนึง นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็มีปุ่มกดนะครับนะมีเรื่องของเมนูนะครับผมนะกดเลื่อนลงนะครับกดเลื่อนขึ้นนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับหรือเลือกเห็นไหมฮะ มีตัวไฟแสดงสถานะนะครับก็คืออันนี้ก็คือเรื่องของการชาร์จนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้โหลดนะฮะหลอดไฟพวกนี้เป็นต้นนะก็ขึ้นสถานะตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะฮะมีอะไร ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว MPPT Solar Controller นะครับถ้าเราดูช่องพอร์ตที่ใช้งานนะครับมีอะไรบ้างเราดูนิดนึง ตัวนี้นะครับก็มีการแสดงนะครับบ่งชี้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแผงเห็นไหมครับก็คือขั้วบวกขั้วลบนะก็ชัดเจนนะครับ พอร์ตตรงกลางคู่นี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะก็มีบอกนะครับว่าบวกกับลบเห็นไหมครับ หรือจะเป็นเรื่องของตัวโหลดไฟถ้าใครใช้โหลดไฟก็จะมีขั้วบวกขั้วลบตรงนี้ใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเสียบสายตะกี้ฮะที่เขาเรียกว่าไปติดกับตัวแบตเตอรี่นะครับเพื่อให้ทราบถึงในเรื่องของตัวอุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับตัว Control Charger ก็จะมีการเชื่อมต่อของอุณหภูมิกับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็ส่งผลให้ในเรื่องของการชาร์จกระบวนการชาร์จของตัว MPPT ตัวนี้นะครับทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมนะแล้วก็มีพอร์ตนะครับ RS485 นะ ABC อันนี้ก็เสริมเข้ามานะครับอันนี้คือด้านล่าง ดูจากโครงสร้างนะครับด้านนอกเนี่ยพวกเราดูครับนะมันค่อนข้างที่จะมิดชิดเนาะเวลาเราเอาไปติดตั้งเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการติดตั้งเนี่ยอาจจะเสริมตรงนี้นิดนึงเนาะนะครับบางทีอาจจะมีตัว จิ้งจกนะเข้าไปได้ก็อาจจะ safe ตรงนี้นะฮะอาจจะมีหาเขาเรียกว่าการป้องกันฟิวส์ตัวนี้อีกทีนึงนะครับสักนิดนึงอันนี้ก็เป็นพัดลมนะครับเขาเรียกว่าดูดนะออกมาข้างนอกนะครับผมนะนี่คือด้านบนเนาะนะครับสวยงาม ด้านข้างก็มีแท็กนะครับบ่งชี้นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับนะครับในส่วนของตัว charger แบตเตอรี่นะเท่าไหร่นะครับนะเรื่องของการชาร์จสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับก็อย่างที่บอกครับว่าตั้งใจเนี่ยเอามาใช้นะครับชาร์จในส่วนของตัวแบตลิเธียมนะครับตัว NMC 811 มันสามารถที่จะควบคุมนะในเรื่องของรูปแบบของการชาร์จนะครับค่อนข้างเสถียรนะครับก็สามารถนะครับมาใช้ตัวนี้ได้เผื่อใครอยากจะลองดูนะครับนี่คือด้านข้าง ลักษณะของการเจาะนะครับก็จะมีแขวนตรงนี้2รูเนาะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะว่ามันใช้งานเป็นไงนะครับระหว่างเดี๋ยวเอาแผงใส่นะครับกับไอตัวแบตเตอรี่ใส่ดูนะครับนะว่ามันทำงานกันอย่างไรประมาณไหนนะครับโอเค ตอนนี้นะครับเราต่อในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะฮะมาดูในเรื่องของรูปแบบนะการใช้งานนิดนึงนะว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ กราฟิกนะหน้า home นะหรือเขาเรียกว่าหน้าหลักของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวแผงใช่ไหมครับมาผ่านตัว MPPT Charge นะครับตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นรูปเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะฮะนะครับมันก็จะบอกว่าแบตตัวนี้ของเรามีอยู่ที่แรงดันเท่าไหร่นะครับก็คือ 27.69 โวลต์นะครับทศนิยม 2 ตำแหน่งเลยนะครับจุดต่อมานะครับก็จะมีบอกว่าเฮ้ยตัวแอมป์00เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยตัวอะไรครับแผงโซลาร์เซลล์มาเนาะตรงนี้ก็ไม่ขึ้นว่านะครับแรงดันเท่าไหร่นะชาร์จได้กี่แอมป์นะกระแสนะครับก็ชาร์จได้เท่าไหร่กี่แอมป์นะครับก็ยังไม่ขึ้นนะครับในเรื่องของการชาร์จเข้าไปแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับผมก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับรวมไปถึงการใช้งานนะครับพลังงานทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมหน้านี้คือภาพด้านหน้าจอของนะครับตัว charger control charger ตัวนี้นะครับทีนี้นะครับเราเข้าไปดูนิดนึงนะสมมุติว่ากดเมนูนะครับครั้งที่2นะครับก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันที่เข้ามานะครับภาษาเวลาใช่ไหมครับนะเรื่องของการตั้งต่างๆลองกดดูก็ได้นะครับอันนี้ก็บอกนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการตั้งก็กด enter ตรงนี้นะครับสมมุติเราเลื่อนลงมา อันนี้เป็นเรื่องของการ เวลาใช่ไหมครับในเรื่องของการปรับปรุงนะว่าเราต้องการอะไรสมมติเราเข้าไปดูในหมวดของเวลานิดนึงนะฮะก็กด enter ใช่ไหมครับ กด enter ปุ๊บ อันนี้ นะครับเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับก็ตั้ง สมมุติว่าของเราจะดำเนินการตั้งนิดนึงนะครับ ขออนุญาตปรับแสงหนึ่งนะเผื่อท่านมองไม่เห็นกันนะ โอเค ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 2020 ใช่ไหมครับ 2021 ตัวนี้ตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ของเราเป็นเดือนตอนนี้เดือนตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นเดือน 10นะครับ ก็ตั้งมา เรียบร้อยนะครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ มาดูเวลาครับ เวลานะครับ ก็อยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ 16 นะครับ 16ก็คือ 4 โมง นะครับ 4 โมง 6 นาที ครับเราก็ใส่ไป ปึ๊บ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ เรื่องของเวลาเนาะนะครับ ก็กด enter หนึ่งที ปึ๊บนะครับ นี่ก็เป็นการเซตค่าเรียบร้อยว่าอ๋อนะครับ ปี 2021 นะครับผมนะเดือน 10 วันที่ 22 นะครับ เวลา 4 โมงนะครับผมนะ 6 นาทีนะครับผมนี่คือเรื่องของการตั้งเวลานะครับ แล้วก็ทำไงกลับไปต่อนะครับ เรื่องเวลาเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนมาต่ออันนี้นะครับ ดูในเรื่องของตัว contrast adjustment นะครับ ก็คือเรื่องของตัวหน้าจอละนะครับ ความเข้มข้นนะเรามาดูกันนิดนึง สมมติเราปรับนะ อันนี้เขาปรับเป็น center อยู่แล้วนะเขาเรียกว่าเป็นค่ากลางอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะก็สามารถใช้ได้ประมาณนี้ อันนี้คือกด enter เข้าไปก็เรียบร้อย ต่อมาครับ เรื่องอะไร ต่อมาเรื่องของแสงสว่างนะครับ ปรับได้นะครับมาลองดูซิ อันนี้ก็เป็นค่ากลางอีกแล้วนะครับ สมมติว่าเราให้มันดาวลงอันนี้ก็ได้ไหมครับ หน้าจอมันก็จะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าหรี่ลงนะหรี่ลง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการประมาณไหนอย่างไรนะครับ สมมติประมาณนี้ประมาณนี้ กด enter ไปนะครับ เรียบร้อย ต่อมาเรื่องอะไร ต่อมาเรื่องของ เสียงถูกไหมครับ มาดูเสียงนิดนึงซิกด enter ไป นะครับ ก็บอกว่าถ้าเป็นการกดนะเกี่ยวกับการเลือกเนี่ยให้ on ใช่ไหมครับ alarm ก็ on นะครับ นี่คือเป็นลักษณะเนาะ นะครับ เป็นลักษณะ ไหมนะครับ มี 2 อันนะครับ ก็เราก็เลือกไว้ on ทั้ง 2 อันเลยก็ได้ หรือถ้าเรากดไม่อยากให้มีเสียงก็อะไรครับ กด off ได้นะครับ กด off ได้นะครับสมมติผมให้มีเสียงอยู่นะ ให้มีเสียงอยู่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีอะไรอีก ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้คือมันจะมีเขาเรียกว่าพอร์ตรูหนึ่งเนาะที่เป็นเขาเรียกว่า DC load ที่เราเอาไปจ่ายแสงสว่างเนี่ยนะครับผมนะตั้งค่าเรื่องของแสงสว่างนะครับ มีอะไรบ้างมันก็มีบอกว่า DC นะครับที่เป็น Output นะที่จ่ายออกไปเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งอัตโนมัติเนี่ยความหมายคืออาจจะดูเรื่องของแสงสว่างนะครับปึ๊บอัตโนมัติไหมนะครับถ้าไม่ใช่เป็นมานี้เป็นเวลาละนะครับเป็นเวลาก็คือว่าเฮ้ยเราจะให้เปิดนะครับช่วงเวลากี่โมงนะครับอันนี้บอกว่าตั้งไว้6โมงนะครับกับอันนี้เป็นอะไรครับในเรื่องของการปิดตีหนึ่งนะครับก็สามารถตั้งได้สมมุติว่าผมนะฮะอันนี้มันก็มีให้เลื่อนอยู่นะฮะนี่ไหมครับ นะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ PV Control นะครับก็คือว่าแรงดันนะครับนะที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับมันก็จะมีให้ตั้งได้ แล้วแต่ว่าอย่างไรนะครับมีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับหรือจะปิดไปเลยนะครับไม่ใช้งานก็ได้นะครับก็ใช้ไม่ใช้งานก็ได้นะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้สามารถตั้งเวลาได้ดีมากนะครับนะตัวนี้นะครับ โอเคสมมุติว่าเราใช้อัตโนมัติก่อนนะ ตัวนี้สมมุติเราเลือกตัวนี้ไว้ ปึ๊บไปต่อต่อมาครับมีเรื่องอะไรอีก ตัวนี้เรื่องของการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อการสื่อสารนะการตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะเสียบพอร์ตมีพอร์ตรูอยู่นะครับซึ่งเราไม่ได้เสียบอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับ ตรงนี้ครับนี่สำคัญเลยนะตรงนี้เขาเรียกว่าการตั้งค่าของการใช้ว่าเฮ้ย control charger เนี่ยนะครับมันจะทำการชาร์จที่ระบบกี่โวลต์ถูกไหมครับแบตเตอรี่ของเรานะในเรื่องของการตั้งเกี่ยวกับเฮ้ยเราสามารถที่จะให้ กระแสเข้ามาเนี่ยนะครับเท่าไหร่ในการชาร์จต่อครั้ง limit ของเขานะครับเครื่องนี้เนี่ยมันชาร์จได้60 แอมป์ก็จริงอยู่แต่ว่าโดยปกติมาตรฐานใช่ไหมครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรฮะต้องตั้งให้มันเกิน limit เพราะว่าอาจจะต้องถนอมแบตเตอรี่ของเรานะครับ นี้พอเข้ามาปุ๊บนะใส่รหัสผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมามีรูปนะครับอันแรกก็คือเป็นแบตเตอรี่นะครับว่าเฮ้ยอันแรกเนี่ยนะฮะมันใช้ไปชาร์จแบตเตอรี่อะไรมาดูดิว่ามันมีแบตเตอรี่อะไรบ้างนะครับมาดูกันนิดนึงนะสมมติเราเข้ามาปุ๊บหมวดนี้นะแบตเตอรี่กด enter นะครับตัวนี้นะครับผมใช้อยู่นะก็คือเป็นตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับนะเป็นลิเธียมก็เป็น NMC 811นะครับผมก็เลือกใช้ตัวนี้ได้ทีนี้มันมีอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าแบตน้ำปกตินะครับนะต่อมาเป็นแบตเจลนะครับผมก็สามารถชาร์จได้นะครับประเภทของมันนะครับอันนี้ก็เป็นลิเธียมเหมือนกันแต่ว่าอีกเขาเรียกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมนะก็ลิเธียมได้2แบบเลยนะครับ นี่ก็เป็น NMC ก็เป็นลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราเลือกนะครับเราเลือกตรงกับประเภทนะครับที่เราต้องการนะสมมติเลือกแล้วนะครับผมเลือกเป็นตัวลิเธียมนะครับ อันที่2ต่อมานะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันชาร์จนะฮะเป็น12โวลต์นะครับผม24โวลต์48โวลต์นะครับผมนะก็ได้เขาเรียกว่าอัตโนมัตินะทั้ง3รูปแบบเลยนะความเจ๋งของเขานะครับลองดูฮะเข้าไปดูได้ นะเห็นไหมครับเนี่ย24โวลต์นะครับผม12โวลต์นะเลื่อนดูนะครับ นะฮะ36โวลต์48โวลต์นะครับได้ นะครับนี่ ของเราก็คือเป็น 24 โวลต์นะครับ คือตัวนี้นะครับ พอเลือกได้ก็กด enter นะครับโอเค ต่อมานะครับตัวที่3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของตัว CV นะครับ เราตั้ง floating charge ไว้ที่ 27.8 นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถตั้งได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบตน้ำท่านก็ต้องดูก่อนว่าแบตน้ำของท่านเนี่ยนะครับนะตั้งได้เท่าไหร่นะในระบบดังกล่าวนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ตัว NMC 811 ก็เอาอยู่ที่ floating charge อยู่ที่ 27.80 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะสมมติผมใช้เลขนี้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูอะไรอีกนะฮะ เลื่อนมาดูในส่วนของอะไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการชาร์จละนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะตั้งการชาร์จเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของการชาร์จเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยสูงสุดนะไอ้ตัวเครื่องนี้มันสามารถที่จะอาจชาร์จได้นะครับ อยู่ที่ 60 แอมป์เลยนะนี่คือสูงสุดของเขานะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ set limit นะครับ ในเรื่องของการตั้งค่าว่าเฮ้ยเราจะชาร์จเท่าไหร่นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 30 แอมป์นะ จริงๆก็สามารถที่จะลดลงมาได้นะครับ สมมุติว่าเราใช้อยู่ที่ เอาสัก 25 นะครับ เอาสัก 25 สมมุติผมตั้งไว้ที่ 25 แอมป์ ประมาณนี้นะครับนะ สมมติว่าได้นะครับ ก็กด enter เรียบร้อยนะครับ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือนะครับ ถ้าจากแผงของเราเนี่ยนะครับ ผมนะที่จากต้นกำลังเนี่ยนะครับ ส่งมาเนี่ยในการที่เราใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของเราไปถูกไหมช่วงเช้าเรากลับมาชาร์จ มันก็จะ limit อยู่ที่อะไรครับ 25 แอมป์แค่นั้นเองนะ ในเรื่องของการชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะทำให้ในเรื่องของการชาร์จนะครับที่เราควบคุมได้ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ก็จะเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่โทรมเร็ว ถูกไหมครับนะ มันสามารถที่จะใช้งานในระบบของการชาร์จนี้ได้ดีนะฮะ นี่ก็รูปแบบ ถ้าไม่กดมันก็จะขึ้นนะครับมาที่ตัดมาหน้าจอปกติเลย นี่คือเป็นตัวอย่างแล้วกันนะสำหรับในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัวนี้ถ้าเราดูเนี่ยนะครับผมนะประมาณ 8 วัตต์ถูกไหมครับ แรงดันนะฮะตรงนี้คือมืดแล้วนะช่วงนี้ก็อยู่ที่ 29.8 โวลต์นะครับนะก็อยู่ที่ 0.29 แอมป์นะครับแบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ 27.6869 โวลต์ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะนะครับในส่วนของตัว MPPT ตัวนี้นะครับนะก็เป็นสีเขียวสวยงามนะครับแล้วก็รูปแบบของการควบคุมการชาร์จ มันก็จะทำให้นะครับในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะครับยาวนานมากขึ้นนะครับก็ถือว่าแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ